สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Preammy Makeup กันอีกแล้วนะคะสำหรับ makeup look วันนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าคะ แต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าอะไรมันหายไป ชัดมากค่ะ คิ้วนะคะ ซึ่งคิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ ถ้าใครไม่มีคิ้วต่อให้คุณเสื้อผ้าหน้าผมแต่งมาอย่างดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีคิ้วนะคะ มันก็ยังไม่ perfect สำหรับเรื่องคิ้วนะคะ คิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของใบหน้า แต่เปรมี่ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็แค่ อืม ไปนั่งทำงานแบบไม่มีคิ้วก็มีเพื่อนๆนะคะ บอกว่าให้ไปเขียนคิ้วก่อนมานั่งทำงานดีไหม หรือบางคนก็อาจจะทักว่าเพิ่งสึกมาหรือเปล่านะคะ อืม ไม่เดือดร้อนเลยค่ะ <laughs> คือเรื่องคิ้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามันจำเป็นสำหรับทุกคนจริงๆนะคะ ต่อให้แบบหน้าคุณจะสวยอะไรยังไง ถ้าคุณไม่มีคิ้วเนี่ยมันจะดูแปลกมากเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเสกมันขึ้นมาได้นะคะ ด้วยเมคอัพนะคะ โอเค ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเจลแบบ ดินสอแบบฝุ่นนะคะ สามารถเนรมิตคิ้วสวยๆให้คุณได้นะคะ อ่า แต่ทีนี้ในเรื่องของสักคิ้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ แต่สำหรับเปรมี่เนี่ย ใครๆเขาก็บอกให้ไปสักเนาะ แต่เปรมี่เนี่ยชอบที่จะเขียนเองมากกว่านะคะ เพราะว่า สักเราอาจจะไม่ชอบแบบที่เราสักมาก็ได้นะคะ แล้วก็การที่เราเขียนเองเนี่ย เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนลุคเปลี่ยนแบบรูปร่างโครงคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ไปได้ ไม่จำเป็นต้องแบบ ถ้าสักมันก็จะอยู่อยู่ที่ทรงนั้นทรงเดียวตลอดนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดินสอเขียนคิ้วกันค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของคิ้วนะคะ เปรมี่ก็ด้วยความที่ไม่มีคิ้วก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆนะคะ และตอนนี้ที่เป็นที่หนึ่งในใจของเปรมี่เลยนะคะ แล้วก็ใช้ในการแต่งหน้าของตัวเองทุกๆวัน ใช้ในการแต่งหน้าลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะเป็น BROWit by NONGChat นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือใช้จริงหมดไปหลายแท่งแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็มีการสั่งมาสต็อกเพิ่มแล้วด้วยนะคะ อ่า เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยที่ชอบนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า เอ่อ ชอบ อืม cushion ของเขานะ แล้วก็ฝั่งที่มันเป็นดินสอนะคะ อันนี้หมุนไม่ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้หมดไปแล้ว พอดีว่า คือบางทีฝั่งดินสอมันหมดใช่ไหม แล้วฝั่ง cushion มันเหลือ เหลืออีกเยอะ เราก็จะใช้ เอ่อ ดินสอนะคะ ร่างโครงคิ้วอาจจะเป็นแท่งอื่นๆของเรานะคะ แล้วก็ใช้ฝั่ง cushion ที่ยังเหลืออยู่นะคะ เติมในส่วน เอ่อที่มันยังขาดขาดอยู่ให้มันเต็มนะคะแบบแบบเหมือนระบายสีลงไปอะเนาะซึ่งฝั่ง cushion มันใช้ได้นานมากๆเลยนะเพื่อนๆ ฝั่งดินสอคือหมดไปนานแล้ว cushion ก็ยังไม่หมดนะคะอ่ะเปรมี่ก็เสียดายเปรมี่ก็เก็บไว้ใช้นะคะ ฝั่ง cushion จะบอกว่ามันสีสวยและติดทนมากๆสำหรับงานคิ้วนะคะที่มาจากทาง Browit by Nongchat นะคะ ที่เปรมี่ใช้อยู่ก็ไม่ได้มีแต่ฝดินสอแล้วก็ cushion นะคะ ตัวนั้นอ่ามันก็จะมีแบบแบบที่เป็นแบบฝุ่นด้วยนะคะ ซึ่งสีสวยมากๆนะคะ เปรมี่ก็จะใช้หลักๆอยู่สองสีนะคะ ไหนๆหยิบมาแล้วก็หยิบให้หมดเลยแล้วกัน แต่เขาก็ไม่ได้มีดีแค่เรื่องงานคิ้วเท่านั้นนะคะ งานตาของ Browit by Nongchat เนี่ยก็กินขาดเหมือนกันนะคะ อย่างเจ้าสามแท่งนี้นะคะ ใช้ลงเป็น base ตาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าทาเป็นสีโดดๆ ใช้นิ้วเกลี่ยคือง่ายสะดวกรวดเร็วมากนะคะ เปรมี่ก็ใช้อยู่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวปากกาเมจิกนะคะ เอาไว้กรีดเป็นอายไลเนอร์ได้นะคะมาสคาร่ามาสคาร่าด้านหนึ่งเป็นฝั่งหัวใหญ่ด้านหนึ่งเป็นฝั่งหัวเล็กนะคะ หัวเล็กเนี่ยเบรมี่จะชอบเอามาปัดขนตาล่างมากๆนะคะ ฝั่งหัวใหญ่ปัดได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ Glit and Glow Glit and Glow ตัวนี้วิงวับจับตามากๆ ระยิบระยับสุดๆนะคะ ชอบมากนี่เป็นสีแชมเปญนะคะ สี Champagne Gold นะคะ แล้วก็ liner นะคะอีพวก inliner อะไรพวกนี้ของเขาก็ใช้ดีเหมือนกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานคิ้วงานตานะคะฝากไปไม่ชอบใช้ของอทางหน้าของน้องฉัตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานคิ้วที่แบบอตอนนี้เป็น number one เลยนะคะ สีสวยติดทนมากๆ ก็คือเจ้าสองสีนี้นะคะ เป็น Browit by Nongchat นะคะ ซึ่งบอกไว้แล้วว่าฝั่งหนึงเป็นหัว cushion ฝั่งหนึ่งเป็นหัวดินสอ แต่ตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาออก new product มาใหม่ค่ะ ซึ่งเปรมี่เฮอมากๆนะคะ เฮอมากๆ ก็เลยจัดมาเลย ครบทุกสีที่เขาออกมานะคะ คิดว่าเนี่ยน่าจะครบทุกสีแล้วแหละที่เขาออกมาทั้งหมดห้าสีนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เปรมี่จะมารีวิวกันทุกสีเอาให้จุใจกันไปเลย เผื่อเพื่อนๆจะได้เลือกใช้สีให้ตรงกับผิวกับผมสีตาอะไรของเพื่อนๆได้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละสีเขาเป็นยังไงนะคะ แต่เปรมี่อยากจะเริ่มจากสีที่เปรมี่ชอบที่สุดก่อนนะคะ อาจจะเป็นต้องบอกก่อนว่าในห้าสีเนี้ยเขาก็จะมีสีเป็นสีอ่ะ soft black นะคะ warm brown rich brown นะคะ แล้วก็ red brown natural brown นะคะ ก็จะมีอยู่ห้าสีให้เลือก ซึ่งเปรมี่คิดว่าเออสีมันค่อนข้างเยอะเลยนะ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กัน อ่า แต่ว่าสีที่เปรมี่ชอบที่สุดนะ เปรมี่คิดว่าเปรมี่ชอบสี warm brown นะ warm brown แต่เดี๋ยวดูว่า เออ ออกมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเปรมี่จะสวัสสีแต่ละสีให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะ ทั้งหมด ห้า สีนะคะ ห้า สี ห้า สี ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเอาไว้เก็บใต้ท้องคิ้วนะคะ เอาไว้ทำให้คิ้วมันดูคมกริบขึ้นนะคะ หรือว่ามันมีส่วนอะไรที่มันเขียนเกินๆออกมานะคะ ขอบปากทำให้ชัดขึ้นได้นะคะ เออเก็บใต้ขอบปากได้ด้วยนะคะ พวกรอบๆขอบปาก แล้วก็รอยสิว รอยสิวเขาก็บอกว่าเก็บใช้เจ้าคอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หัวทำประโยชน์มากนะเพื่อนๆ อ่ะโอเค แท่งหนึ่งเนี่ยราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ประโยชน์เยอะขนาดนี้นะคะ มีสีให้เลือกเยอะด้วย แล้วก็เรื่องของความติดทนเปรมี่ยังไม่ได้ test นะคะ ว่าเทียบเท่าได้กับไอรุ่นที่มี cushion ตัวนั้นหรือเปล่าตัวนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าติดทนมากๆนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองสวัสสีกันนะคะ สีแรกนะคะเปรมี่จะลองเอ่อตัว red brown ก่อนนะคะ red brown นะคะอ่ะตัวนี้เขาจะไม่ใช่หัวตัดนะคะ จะเป็นหัวแบบหัวเรียวเล็กแบบนี้นะคะ ง่ายต่อการเขียนโครงนะคะ อันนี้คือสี red brown นะคะ red brown อ่ะประมาณนี้นะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดมากเนาะอ่ะสีต่อไปนะคะ ที่เปรมี่จะพูดถึงคือสี natural brown นะคะ natural brown อ่า natural brown ถ้า red brown มันจะมีความติดอมแดงมานิดนึงนะคะ natural brown จะเป็นแบบน้ำตาลธรรมชาตินะคะ อ่าสีต่อไปนะคะจะเป็น rich brown นะคะ rich brown มีความน้ำตาลอ่อน มานิดหนึ่ง ลงมานิดหนึ่ง น้ำตาลอ่อนลงมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นสีที่เปรมี่คิดว่าเปรมี่ชอบนะ สี warm brown warm brown นะคะอืมสีอันนี้แบบเป็นน้ำตาลที่ละมุนจุนมากๆ ละมุนจุนมากนะคะเพื่อนๆ เปรมี่ชอบสีนี้มากเลยอะสี warm brown นะคะ แบบดูฟุ้งละมุน เดี๋ยวลองลงที่คิ้วดูนะ เดี๋ยวเปรมี่ว่าเป็นลงตัว warm brown เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นสี soft black นะคะ สาวๆผมดำใช้สีนี้ก็สวยเนาะ soft black soft black นะคะ ก็จะไม่ได้ดำแบบดำสนิทนะคะ มันมีความ soft ละมุนออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวไปลองเขียนกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็จะทดสอบเจ้าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้เวลาเก็บใต้ท้องคิ้วด้วยนะคะ โดยเปรมี่จะใช้สีที่เปรมี่ชอบที่สุดในนี้ก็คือสี Warm Brown กันค่ะ อ่ะมาที่สีแรกกันก่อนนะคะ เปรมี่ขอพูดถึงสี Warm Brown ที่เปรมี่ชอบที่สุดก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองลงกันดูเลยนะคะ โอ้ยเพื่อนๆ เนื้อเขาแบบลื่นมากนะคะ ลื่น เนื้อลื่นมากๆจริงๆ อันนี้เปรมมี่ขอใช้ทั้งแท่งนะคะ ในการลงทั้งคิ้วไปเลยนะคะ โอ้ยเพื่อนๆสีนี้สวยมาก ดูสิ สีมันมีความแบบละมุนมาก มันเป็นน้ำตาลที่แบบเออ สีละมุนมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปรมี่ใช้แปรงนะคะ อืม โอ้เปรมี่ชอบสีนี้มากเลยนะคะ Soft Black สวยมากๆ Soft Black ค่ะ เป็นสีนี้นะคะ ซึ่งเปรมี่คิดว่าเปรมี่ชอบที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาทุกสี คือสวยทุกสี แต่ว่า อืม เปรมี่ว่าสีนี้มันดูแบบมีความแบบน้ำตาแบบละมุนละมุนสวยดีอะ สมชื่อนะ Warm Brown เนาะ อ่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างอรรถประโยชน์นะคะ ที่เขาว่าตัดขอบปากก็ได้นะคะ หรือว่าทำเอ่อตัดขอบคิ้วใต้ท้องคิ้วส่วนที่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ให้คิ้วมันดูคมขึ้นเนาะ แล้วก็อะไรที่มันเขียนเกินเกินมา แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยคอนซีลเลอร์เนี้ยตัดได้เลยสะดวกมากๆ ปกติเปรมี่ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ที่แบบเป็น เอ่อเป็นแท่งจิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปาดที่มือก่อนแล้วก็แปรงเกลี่ยใช่ไหม อันนี้คือแบบ ใช้จากแท่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปรมี่ลองปาดใต้ท้องคิ้วให้ดูนะ มันจะกริบอย่างที่เขาว่าไหมเนาะ อ่า สีของคอนซีลเลอร์นะคะ สีของ โอ้จะเห็นกันไหมเนี่ย สีของคอนซีลเลอร์จะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองที่ใต้ท้องคิ้วกันเลยดีกว่า เปรมี่จะใช้แปรงนะคะ หัวแบบตัดๆแบนๆอย่างนี้ในการ ช่วยเกลี่ยนะคะ อือหือ สวยงาม งามมากจ้ะแม่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วใช้เจ้าแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการช่วยเกลี่ยค่ะ โอ้ยคมมากจ้ะแม่ อยากจะให้คิ้วตรงคิ้วโก่งอะไรคือทำได้หมดเลยนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ในการตัดนะคะ โอ้ คมมาก คม เพื่อนๆดูสิ มันคมกริบเลยนะ อืม ว้าว เฮ้ยดีอ่ะ คือแบบ คือเส้นมันคมมากๆเลยนะคะ เมื่อเราใช้เจ้าคอนซีลเลอร์ที่มากับแท่งของเขาเนี่ยในการตัดใต้ท้องคิ้วนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปรมี่จะทาให้ดูบนคิ้วของเปรมี่นะคะ ทุกสีเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆชอบสีไหนกันตัดสินใจกันดูได้นะคะ สำหรับเปรมี่เนี่ย เปรมี่ชอบสี Soft Brown ที่สุด เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว BROWIT by NONGCHAT นะคะ ดินสอเขียนคิ้วตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมานะคะ ซึ่งนอกจากจะมีหลายเฉดสีให้สาวๆได้เลือกกันแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งยังเป็นหัวคอนซีลเลอร์ ซึ่งมันค่อนข้างอรรถประโยชน์มากเลยนะคะ ใช้ตัดใต้ท้องคิ้วก็คมกริบนะคะ หรือว่าจะไว้ตัดขอบปากก็ได้นะคะ หรือเอาไว้แต้มตรงสิวอะไรอย่างเงี้ย ไว้กลบสิวก็ได้นะคะ ซึ่งเปรมี่บอกเลยว่าอ่ะอย่างถ้าในเรื่อง คุณภาพของเขานะคะ ซึ่งเปรมี่ใช้หมดไปหลายแท่งแล้วในรุ่น cushion นะ เรื่องความติดทนเนี่ย เปรมี่คิดว่า ค่อนข้างเชื่อเลยว่าความติดทนเนี่ยไม่แพ้รุ่นนั้นแน่นอนนะคะ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกมากกว่ารุ่นนั้นนะคะ รุ่น cushion นะคะ แล้วก็อันนี้ปลื้มมากๆ แต่สีที่เปรมี่ชอบมากที่สุดก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือสีนี้ที่ใช้อยู่นะคะ เป็นสี soft brown นะคะ soft brown อ๋อไม่ใช่ขอโทษที เป็นสีอะไรเอ่ย Natural Brown Red Brown Warm Brown <laughs> ไม่ใช่ Soft Brown นะคะ Sorry จริงๆนะคะเอามันมีสี Soft Black เนาะ Soft Black สีที่ชอบที่สุดคือสี Warm Brown นะคะ Warm Brown สวยมากๆ เป็นไม่รู้สึกว่ามันเป็นน้ำตาลที่ละมุนมากๆนะ อย่างที่บอก โอเค อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไปตัดสินใจกันนะคะ ว่าสีไหนที่เหมาะกับฉันที่สุด ฉันทาสวยที่สุด มงกุฎฉันงามที่สุดนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ จบไปแล้วนะคะอ่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เปรมี่ผลิตคลิปดีๆ ออกมาอีกนะคะสำหรับครั้งหน้าเปรมี่จะมารีวิวอะไรเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย